ส่องชีวิตล่าสุด บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ อดีตพระเอกช่องเจ็ดหลังถูกปลดฟ้าผ่า สำหรับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมหลายคนคงยังจำกันได้ดีค่ะ ที่ก่อนหน้านี้บิ๊กเอ็มเคยตกเป็นข่าวใหญ่เรื่องถูกลอตเตอรี่ทิพย์ จนโดนทางต้นสังกัดเก่าอย่างช่องเจ็ดนั้นยกเลิกสัญญาแบบฟ้าผ่า โดยบิ๊กเอ็มอยู่กับช่องเจ็ดมาประมาณ เก้า ปี โดยละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้ให้กับช่องเจ็ดคือเรื่อง สัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าสาม วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปส่องชีวิตล่าสุดของบิ๊กเอ็มกันค่ะ หลังจากออกช่องเจ็ด ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าปังมากๆ เพราะว่ามีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานทัวร์คอนเสิร์ตร้องเพลง ที่ไม่ว่าจะไปร้องเพลงที่ไหนแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แถมตอนนี้บิ๊กเอ็มก็ยังกลายเป็นเจ้าพ่อสายมูไปแล้วด้วยค่ะ ล่าสุดก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องเด็ดดวงโจรของทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า นอกจากนี้ยังมี food support จากแฟนคลับ ส่งไปให้ถึงกองถ่ายเลยด้วย ฟ้าหลังฝนของบิ๊กเอ็มนั้นสวยงามมากๆเลยค่ะ หล่อขึ้นแถมปังมากด้วย